แม่เหมียวใครเอ่ย ช่อผกา ช่อผกา เพชรดำน้อย อันนี้ใคร ศรีสุดา ศรีสุดา ช่อผกา เพชรดำน้อย นี่รุ่นใหญ่ เหมียวรุ่นใหญ่ นี่น้องเงินขาวก็รุ่นใหญ่ อันนี้แม่สีทองมาใหม่ แม่ของทองทองทั้งหลายเนาะ อันนี้ใครเอ่ย นี่พี่ชิดชัย พี่ชิดชัยก็เหมียวใหญ่ รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่เด็กวัดโป่งชัย รุ่นใหญ่ อันนี้ใครอีก นี่บุญทอง บุญทองก็รุ่นใหญ่ ครับ ก็ขอนำคลิปน้องๆ เหมียว เด็กๆ วัดโป่งชัยมาเดินเล่นกันให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชม อันนี้มาใครอีก นี่แม่เสือ แม่ลายเสือ แม่ลายเสือก็สมาชิกที่มาใหม่ได้ไม่นานนะ ตอนนี้เป็นเด็กวัดโป่งชัยแล้ว เป็นเด็กวัดโป่งชัยโดยสมบูรณ์ <laughs> อยู่ด้วยกันด้วยความรักด้วยความสามัคคี อยู่ด้วยกันได้อย่างดีครับ ครับ นี่ใครอีก นี่น้องทองครับ อยู่ร่วมกันได้อย่างดี มีความสุขใจ ด้วยความรักด้วยความสามัคคี อันนี้ใครอีก น้องนี่ทองหางกวัก ทรัพย์ทวี ทรัพย์ทวี ดำขาว ดำขาวอะไรลูก ดำขาวใหญ่ สามสีใหญ่ น้องส้มขาว จามจุรี น้องนี่น้องส้มทอง ส้มทอง นี่พี่ลายหางม้วน ส้มทอง ก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยกันครับ อยู่ตรงนี้ด้วยกัน <laughs> ทางนี้สองเหมียวเล่นกัน เล่นกันพี่น้อง เล่นกันทองหางยาว ทองหางยาวกับสี่สี ขวานฟ้าหน้าดำ <laughs> สี่สีหางกวัก ครับ ก็ขอนำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียวให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะ ขออำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปของหลวงปู่ทุกๆ ช่อง ทุกๆ คลิป จะมีความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สำหรับคลิปในช่อง ป.สิทธิ วรวงศ์ ช่องนี้ก็จะมีเป็นคลิปสั้นๆ เนาะ ไม่ยาว สักประมาณ 2 นาที เพราะว่าอัปโหลดช้าเนาะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ